สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ป่วนหนักแล้ว เกิดเหตุปั่นป่วนหนักในคุกของประเทศรัสเซีย เมื่อนักโทษชาวรัสเซีย จับผู้คุมรัสเซียเป็นตัวประกันต่อรองทำข้อเสนอกับทางการรัสเซียไว้แบบนี้ และโดรนพลีชีพยูเครนทำลายยานเกราะรถถังของกองทัพรัสเซียที่บรรทุกทหารมาเต็มคันรถใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และวินาทีที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรัสเซีย ยิงจรวดมาใส่โดรนสอดแนมของกองทัพยูเครน แต่สุดท้ายไม่ถูก ถูกโดรนยูเครนส่งพิกัดของขีปนาวุธของรัสเซียคันนี้ไปให้หน่วยอาวุธหนักยูเครนตามมาถล่มในภายหลัง และเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดของกองทัพรัสเซียวิ่งอย่างเร็ว แต่สุดท้ายชะตาขาดถูกโดรนพลีชีพยูเครนตามถล่มไล่ล่าใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้ลุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่มีความปั่นป่วนภายในประเทศรัสเซียนะครับ เมื่อได้มีเหตุการณ์ปั่นป่วนในคุกของประเทศรัสเซียที่ตั้งอยู่ในภูมิภาครอสตอฟของประเทศรัสเซียนะครับ เมื่อได้มีเหตุการณ์ที่นักโทษชาวรัสเซียนะครับที่ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มไอซิสนะครับพี่น้องได้ทำการก่อจลาจลจับผู้คุมนักโทษชาวรัสเซียที่อยู่ในคุกของรัสเซียในเมืองรอสตอฟจับเป็นตัวประกันประมาณสองคนนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวที่รายงานไว้และทำข้อต่อรองทำข้อเสนอกับทางการรัสเซียนะครับว่าจะให้ทางการรัสเซียทำอะไรเพื่อปล่อยตัวประกันเหล่านี้นะครับพี่น้องซึ่งมีภาพวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าผู้คุมนักโทษของประเทศรัสเซียในภูมิภาครอสตอฟถูกกลุ่มก่อการร้ายไอซิสจับเป็นตัวประกันในพื้นที่คุกของเมืองรอสตอฟแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมนักโทษของรัสเซียถึงก่อจลาจลและจับผู้คุมในประเทศรัสเซียได้แบบนี้นะครับ และยังมีธงของไอซิสด้วยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าเอาเข้ามาอย่างไรนะครับ แสดงว่ามาตรการการรักษาความปลอดภัยของคุกในประเทศรัสเซียนั้นไม่ดีพอไม่ปลอดภัยพอแน่นอนถึงได้มีการก่อจลาจลและจับผู้คุมรัสเซียเป็นตัวประกันเป็นเชลยศึกเพื่อต่อรองกับทางการรัสเซียแบบนี้ ซึ่งทางการรัสเซียเองก็รายงานไว้ว่าเกิดเหตุผู้ต้องขังอย่างน้อยหกคนจับเจ้าหน้าที่เรือนจำรัสเซียเป็นตัวประกันนะครับ โดยพบว่าคนร้ายเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายไอซิสนะครับ หรือ ไอ เอส นะครับพี่น้องที่เมืองรอสตอฟออนดอนทางตอนใต้ของประเทศรัสเซียเกิดเหตุผู้ต้องขังหกคนจับเจ้าหน้าที่เรือนจำเป็นตัวประกันก่อนที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียจะบุกสังหารผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ โดยพบว่าคนร้ายเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส นะครับ และสื่อท้องถิ่นของรัสเซียรายงานว่าผู้ต้องขังทั้งหกคนนั้นที่คาดศีรษะแสดงสัญลักษณ์ของ ไอ เอส ได้รื้อลูกกรงหน้าต่างและลอยตัวลงมาด้วยเชือกก่อนใช้มีดและขวานจากตู้เก็บอุปกรณ์ดับเพลิงจับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคน ของเรือนจำรัสเซียเป็นตัวประกันนะครับ และในระหว่างการเจรจาเพื่อปล่อยตัวประกันนั้น กลุ่มไอซิสหรือนักโทษที่ก่อจลาจลของรัสเซียได้ยื่นเงื่อนไขให้เจ้าหน้าที่รัสเซียต้องเปิดทางสำหรับการหลบหนีออกจากเรือนจำโดยไม่มีการขัดขวางใดๆ แต่เจ้าหน้าที่รัสเซียปฏิเสธและได้ส่งกำลังจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกเข้าไปภายในเรือนจำก่อนเกิดเสียงปืนดังสนั่นนะครับ และจากนั้นสำนักงานบริหารทัณฑสถานของรัฐบาลกลางรัสเซียได้ออกมาแถลงการเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ก่อเหตุจลาจลและจับผู้คุมเป็นตัวประกันได้เสียชีวิตแล้วหลังปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันนะครับสำหรับผู้ต้องขังที่ร่วมกันก่อเหตุเหล่านี้บางส่วนเป็นนักโทษเด็ดขาดในคดีก่อการร้ายและบางส่วนอยู่ในการพิจารณาคดีที่เป็นข้อหาแนวร่วมกลุ่ม ไอ เอส ซึ่งงานนี้กองทัพรัสเซียบอกว่าสามารถปลิดชีพทางผู้ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องและสามารถช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นผู้คุมของประเทศรัสเซียของเรือนจำรัสเซียได้เรียบร้อยนะครับแต่ก็แสดงเห็นว่าความปลอดภัยในเรือนจำของรัสเซียนั้นมีความหละหลวมอย่างแน่นอนถึงได้เกิดเหตุนักโทษจับผู้คุมเป็นตัวประกันแบบนี้นะครับแอดมินเห็นคลิปข่าวเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันรายการต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่โดรนพลีชีพคามิกาเซ่ของยูเครนตามถล่มไล่ล่ายานเกราะรถถังและทหารรัสเซียที่บรรทุกมาเต็มคันรถนะครับงานนี้ก็โดนถล่มด้วยน้ำมือของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับพี่น้องที่ถูกระบุว่ามียานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียมารุกรานประเทศยูเครนมาเข้าตีตำแหน่งของยูเครนแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกยูเครนนั้นได้บังคับโดรนพลีชีพราคาถูกเหล่านี้ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งของทหารรัสเซียแม้ว่าจะนอนอยู่บนยานเกราะแบบนี้ก็ถูกทำลายซะตึ้มไม่เหลือเลยนะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีในเวลากลางคืนด้วยนะครับในค่ำคืนที่มืดมิดก็ยังมีการชะตาขาดของทหารรัสเซียผู้รุกรานที่นั่งอยู่บนยานเกราะรถถังของพวกเขาหรืออยู่ในยานเกราะรถถังของพวกเขาถูกโดรนพลีชีพคามิกาเซ่ของยูเครนโจมตีที่ติดกล้องจับความร้อนด้วยนะครับพี่น้องที่พุ่งใส่ทหารรัสเซียผู้รุกรานซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้จะทำให้ทหารรัสเซียงานนี้คาดว่าไม่ตายก็คางเหลืองแน่นอนนะครับพี่น้องงานนี้ไม่น่ารอดแน่นอนโดนซัดตุ้มซัดตุ้มไปซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องทำให้ทหารรัสเซียกลายเป็นปุ๋ยและยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของยูเครนจำนวนมากแบบนี้นะครับพี่น้องจากการที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาลุกลามมาทำร้ายประเทศยูเครนก่อนนะครับมาปล้นประเทศยูเครนตามคำสั่งของเผด็จการปูตินก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นปุ๋ยเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศยูเครนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองรัสเซียเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นวินาทีที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงใส่โดรนของกองทัพยูเครนที่ไม่ถูกระบุนะครับว่าเป็นโดรนสอดแนมหรือโดรนพลีชีพก็ยิงมาไม่ถูกตัวโดรนของยูเครนนะครับทำให้โดรนยูเครนหลบได้นะครับพี่น้องและจากนั้นก็ส่งพิกัดของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียคันนี้ที่คาดว่าน่าจะเป็นระบบ Pansir S-1 นะครับส่งพิกัดที่ชัดเจนนะครับว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Pansir S-1 ของกองทัพรัสเซียนั้นประจำการอยู่ตรงข้างป่าละเมาะแห่งนี้นะครับงานนี้คาดว่าอีกไม่นานชะตาขาดแน่นอนนะครับสำหรับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพรัสเซียคันนี้นะครับที่เอามาปกป้องน่านฟ้าในพื้นที่ที่ปล้นประเทศยูเครนไปสุดท้ายคาดว่าอีกไม่นานวันสองวันหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับถูกกองทัพยูเครนใช้อาวุธหนักถล่มโจมตีอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องถูกระบุพิกัดที่ชัดเจนซะขนาดนั้นและไม่หลบซ่อนอยู่ในชายป่าละเมาะจอดในพื้นที่ทุ่งนาของประเทศยูเครนแบบนี้งานนี้คาดว่าอีกไม่นานชะตาขาดแน่นอนนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เครื่องยิงจรวดเทพ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดของกองทัพรัสเซียนะครับที่บรรทุกจรวด เอ็ม แอล อาร์ เอส มาโจมตีประเทศยูเครนได้วิ่งอย่างเร็วจีไปรษณีย์จ๋าหนีการโจมตีของกองทัพยูเครนนะครับแต่สุดท้ายก็วิ่งหนีแค่ไหนก็เร็วไม่พอสำหรับที่จะหลบการโจมตีของโดรนพลีชีพยูเครนทหารยูเครนก็บังคับโดรนมาถล่มโจมตี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดของกองทัพรัสเซียจนทำให้เกิดไฟลุกนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพยูเครนเผยแพร่คลิปวินาทีที่พวกเขานั้นได้สามารถกำจัดยุทโธปกรณ์ขั้นเทพของกองทัพรัสเซียที่ว่าเก่งนักเก่งหนานะครับพี่น้องสุดท้ายก็ชะตาขาดด้วยโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนตามถล่มไล่ล่าแบบนี้ในพื้นที่แนวหน้าการรบที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินปล้นประเทศยูเครนไปนะครับงานนี้กลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยดีๆนี่เองนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่มีกลุ่มควันลุกพวยพุ่งจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดของกองทัพรัสเซียที่คาดว่าน่าจะมีทหารรัสเซียไม่ตายก็หางหลวงด้วยนะครับพี่น้องแต่อย่างน้อยก็ทำให้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แก๊สของกองทัพรัสเซียคันนี้เสียหายยับเยินไปแล้วไม่สามารถนำมาเล่นงานประเทศยูเครนได้ต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แก๊สและผลประจำรถเองนะครับพี่น้องที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ